สัปดาห์นี้ความรักของเพื่อนๆชาวตุลกำลังเดินหน้าไปสู่การเปลี่ยนบทใหม่ของหัวใจอย่างชัดเจน ไพ่ทั้ง3ใบเป็นพลังงานที่ทรงพลังมาก บอกถึงการจบสิ่งเดิม การเริ่มต้นใหม่ และการยืนหยัดอย่างเข้มแข็งในความรู้สึกของตัวเอง เป็นจังหวะที่คุณจะได้รีเซ็ตหัวใจครั้งใหญ่ ปล่อยสิ่งที่ค้างคาออกไป และเปิดประตูให้ความรักรูปแบบใหม่ ที่สมดุลกว่า และเหมาะกับจิตใจของคุณมากกว่าเดิม พื้นฐานความสัมพันธ์ที่ดีคือการลงมือรักตัวเองก่อน การรักตัวเองไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นใคร แต่คือรู้คุณค่าของหัวใจตัวเองมากพอ ที่จะเลือกคนที่เหมาะสมกับเรา ไม่ใช่เลือกเพราะความเหงาหรือความกลัว กอดตัวเองให้มากๆ แล้วเมื่อจังหวะชีวิตพร้อม คนดีๆ จะเดินเข้ามาหาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีตุล ผมนายจันเจ้าจากพยากรณ์แห่งแสงดาว วันนี้เรามาดูดวงความรักประจำสัปดาห์ 1-7 ธันวาคม 2568 การทำนายครั้งนี้ใช้ศาสตร์ไพ่ทาโร่ เป็นการทำนายภาพรวม หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำให้ดูดวงแบบส่วนตัวนะครับ สำหรับชาวตุลไพ่3ใบที่เปิดขึ้นได้คือ Death The Fool และ Strength ไพ่ใบแรก Death คือการปิดฉาก การจบที่จำเป็น และการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญ คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์บางอย่างเดินมาถึงจุดที่ไปต่อแบบเดิมไม่ได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวังเดิมๆ ตัวตนเก่าๆ หรือสถานะบางอย่างที่ค้างอยู่ในใจ ไพ่ใบนี้ปลดล็อกให้คุณหลุดจากสิ่งที่เหนื่อยมานาน เพื่อให้พื้นที่หัวใจพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่ตรงจริตมากกว่า ไพ่ใบที่ 2 The Fool คือพลังการเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบา และเป็นอิสระ คุณจะรู้สึกว่าอยากเปิดใจ อยากลองอะไรใหม่ๆ อยากเริ่มเส้นทางความรักแบบไม่แบกความหนักจากอดีต คนโสดมีเกณฑ์พบเจอคนใหม่ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว และเป็นพลังงานที่สดใส ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะกลับมาเบา ปรับตัวเข้าหากัน และเปิดใจคุยด้วยความบริสุทธิ์ใจมากขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางรากฐานใหม่ร่วมกัน และไพ่ใบสุดท้าย Strength คือพลังความเข้มแข็ง ความอดทน และความเข้าใจจากภายใน คุณจะใช้หัวใจที่มั่นคงของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจ ไม่กดดันตัวเอง ไม่รีบร้อน และไม่ยอมให้ความกลัวเก่าๆมาทำร้ายความสัมพันธ์ คุณจะกล้าพูด กล้าคิด กล้ารัก และกล้าปกป้องความสุขของตัวเองมากขึ้น นี่คือไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณกำลังเติบโตด้านจิตใจอย่างงดงาม สำหรับชาวตุลสัปดาห์นี้คือช่วงเวลาสำคัญของหัวใจ ความรักของคุณกำลังเปลี่ยนฉากจากสิ่งเดิมที่ไม่ตอบโจทย์ไปสู่พลังใหม่ที่สดใสกว่า มั่นคงกว่า และสอดคล้องกับตัวคุณมากกว่าเดิม คุณกำลังเข้าสู่ช่วงที่หัวใจตื่นขึ้น และพร้อมเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตความรักของตัวเอง สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะเปิดรับพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นครับ